เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาวภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุขรับแลกความฝันที่ CLASSICCAR CARAVAN
เอ้าคุ้นเคยกับผู้ชายคนนี้กันไหมครับ สวัสดีครับพี่เฟียส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เฟียสมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มา
ตั้งใจจะมาทำอะไร
มาใส่ปลั๊กเพิ่ม
อ่า
แล้วก็มาตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่า อ่าครับ
แล้วก็เปลี่ยนในไอตัวลากข้างหลัง
อ่าครับงั้นเดี๋ยวค่อยๆพาไปดูกัน
อืม
คือตัวเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่พี่เฟียสใช้มาหลายเดือนแล้วเนาะ
โอ้น่าจะห้าเดือนแล้วมั้งห้าหกเดือนนะห้าหกเดือนนะ
น่าจะห้าหกเดือนแล้วนะห้าหกเดือนนี่วิ่งกันตลอดเวลานะใช้กันทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
ไม่มีอาทิตย์ไม่มีอาทิตย์ไหนที่ไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีเลยทุกวันนี้ ก็เลยตัดกิจกรรมออกให้หมด
อ่า
เหลือแต่รถบ้านเพราะว่ามันติดรถบ้านไปแล้วมันดีมันดีกว่าที่คิดอะตอนแรกก็คิดว่าแบต
คือรถบ้าน ดี
มันก็แค่รถบ้าน
อ่า
แต่พอเราเราได้ใช้มันจริงๆอะ
ครับ
จริงๆมันใช้ daily use ได้เลย
อืม
ไปไหนมาไหนได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่า
ครับ อืม
กลัวอย่างเดียวว่าแค่ที่จอด
ครับ อืม
แต่ที่จอดจริงๆผมก็ไม่ได้กังวลนะ
ครับ
เพราะเราจอดเรารู้ว่าเราจอดในในตรงนี้ไม่ได้เราไปจอดในที่ที่เราจอดได้
อืม
ก็จบแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ไม่มีความกังวลนะพี่ว่าที่ตรงที่จอดแล้วมีขับไปนี่ขึ้นเขาลงห้วยมีท้ายขูดท้ายติดอะไรไหมพี่
ไม่ไม่มีกังวลอะไร ไม่มีเลยไม่มีไม่มีสักนิด
เออผมก็ยังเห็นไม่เห็นรอยเลยนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่
เฮ้ยพี่ขับบนถนนลาดยางอย่างเดียวเปล่า
ผม ก็ไปเพชรบูรณ์มาเนี่ยเมื่อวานสองวันที่แล้วก็เพิ่งไปสังขละบุรีมา
ไปลงดินบ้างไหมเนี่ย อ่า อ่า
แล้วก็คือรอบๆระยะกรุงเทพเนี่ยประมาณ สามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ยก็ไปมาให้หมด
ครับ อืมครับ
ไม่เหลือ เพราะว่าเตรียมเราเราเหมือนเป็นการทดลองรถด้วย
อ่าอ่า
เราไม่อยากไปไกลเพราะว่าพร้อมที่จะเดินทางไปไกลๆแบบสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็เลยลองประมาณสักไม่เกินห้าชั่วโมง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
นี่ผมจะบอกว่านี่มี เอฟ ซี ผม เอฟ ซี พี่เขามาฟ้องนะว่าพี่ขับทิ้งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบยังไงความเร็วมันไปได้
ไม่คือเฉลี่ยเนี่ยคือผมวิ่งอยู่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยเป็นเบสิก
โห
มันมันจริงๆมันวิ่งอย่างนี้จริงๆในกลุ่มเขาก็วิ่งกันอย่างนี้นะ
อ่า
ผมถามในกลุ่มแล้วพี่ผู้หญิงเขาก็วิ่งร้อยยี่สิบเป็นเบสิก
อ่า อ่า
ผมก็นึกว่า มันก็มันไม่ได้เร็วนะมันก็ปกติ
อ่า
ร้อยห้าสิบเนี่ยเอาไว้แซง
ครับ
หรือไม่ก็ทางโล่ง
อ่า
แล้วก็อัดได้เลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวโดนใบสั่งก็แค่นั้นเอง
อ่ารับครับ
มีคนถามผมเรื่องช่วงล่างด้วยนะว่า
อืม
รถมันกระพือหรือว่าเอ็นไหมไม่มีนะเอามีก็แค่โอเคโดนช่วงเนี้ยช่วงนี้มีเพราะว่าลมมันแรง
อ่า หน้าหนาว
อาจจะแบบนิดหน่อยเวลาเรา
ลมเข้าข้าง
เราผ่านรถสิบล้อแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีดูดเราบ้างนิดหน่อยก็
อืม
โดยรวมก็ไม่มีนะวิ่งดี
ครับ อืม
ไม่มีอะไรเลย
พาไปดูล้อก่อน อันนี้ใส่ร้านไหนมาพี่
ร้าน ร้านของเฮียไข่ครับ
อ่าโอ้โห นี่ไข่ถ้าเห็นคลิปนี้นี่จะบอกว่าลายนี้หล่อมากนะ นี่เฮียไข่ได้ลองขับรถเราไหมพี่
ลอง
ลองไหมเฮียไข่ว่าไงบ้างพี่
ลองลองแบบไม่เกรงใจผมเลยอ่ะ
ไม่เกรงใจผมเลย
<laughs> ลองแบบในใจเราคิดโอ้ยเบาๆ <laughs> ก็ลองลอง
ครับ
อัด ชิกแซกชิกแซกชิกแซกแบบแรงๆอ่ะ
โอ้
แล้วก็เบรกเบรกแรงๆเพื่อว่าผมเปลี่ยนเบรกด้วย
อ่า
เวลาวิ่งก็วิ่งเป็นร้อยเหมือนกันนะเพราะอัดแบบไม่เกรงใจถนนเลยอ่ะ
อืม
เราเรารู้แล้วเราสงสารรถ
อืม
ก็เขาก็บอกวิ่งดีมากนะ
อืม ครับ
ผมก็บอกวิ่งดีจริงๆรถเราถ้าไม่ดีผมก็จะบอกเลยตรงไหนไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็รถโอเคนะผมว่า
ครับ
ตอบโจทย์อ่ะใช่คนถามเยอะมากๆคือแรกๆเขาก็เกรงใจเราอ่ะ
ส่วนใหญ่มาถามว่าอะไรพี่
ส่วนมากถาม black tank
อ่า black tank
black tank grey tank ไอ้ black tank เป็นหลัก
อ่า
แล้วก็ ถามว่าอย่างล่าสุดถามว่า black tank มัน
อืม
มันเปรียบเทียบระหว่าง black tank กับคาสเซ็ต
แบ็คเสร็จ อืม
ผมก็บอกว่า ผมทำอะไรไม่เกินห้านาทีจบแล้ว
อืม
ไม่ต้องเดินมาอยู่ในรถแล้วก็กดตุ๊ด เริ่มก็คือเราเราก็จอดอยู่ใกล้ๆจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยเราก็มีเห็นท่อ
อ่า อ่า
ท่อน้ำทิ้งอ่ะ
ครับ
เราก็เอาสายยางซื้อสายยางไม่กี่สิบบาท
อืม
เสียบเข้าไป ที่อ่า black tank
ครับ
น้ำปฏิกูลทั้งหลายมันก็ไหลออกเลยก็กดปุ๊บมันก็ออกพอมันออกไปแล้วเราก็เหยียบชักโครก
อืม
เพราะน้ำชักโครกมันเป็นน้ำดีอยู่เพื่อล้างใน
ครับ
black tank อีกทีหนึ่งใช่เพื่อให้มันสะอาด
น้ำเปล่าลงไป
พอประมาณสักสองนาทีไม่เกินหรอก มันเสียงมอเตอร์มันจะเพี้ยนแล้วก็คือน้ำมันหมดแล้วในแท้งเราก็ถอดสายยางออกมาเสียบใน
อ่า
grey tank
อ่า
grey tank grey tank มันก็เป็นน้ำที่เราอาบน้ำล้างหน้าอะไรปกติ
อ่า
มันก็จะน้ำ ขาวๆออก
อ่า
มันก็น้ำปกติเนี่ยแหละมันก็ไหลออกก็เหมือนกับเป็นล้างสายยางไปด้วย จบแค่นี้แล้วก็ดึงสายแล้วก็เก็บ
ครับ
ถอยรถเข้าบ้านไปนอน
จบ
แค่นี้เองง่ายๆสะอาดหอมด้วย
ถังถึงก็สะอาดเอี่ยมโล่ง อ่า
เพราะว่าพอเราเราจะไปเราก็ใส่ไอ้น้ำยา ที่คุณเต้บอกนะ
อ่าจุลินทรีย์
ใส่ลงไปแค่นี้เองก็สองฝา
อืม
พอเราจะใช้ทีนึงกลิ่นมันหอม
อืม
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยง่ายๆแต่ก่อนก็งงๆหลังๆมาอ๋อมันไม่มีอะไร เพื่อนผมอ่ะเขาใช้แบตคาสเซ็ต
อ่า
ผมรู้สึกว่า คือมันก็บ่นให้เราฟังอ่ะเราก็บอกโหมึงเสียเงินต้องสามล้านกว่าบาท
อืม
เวลามึงเข้าบ้านมึงยังต้อง ลากถังปฏิกูลไปทิ้งในห้องน้ำอีกเหรอวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่คนนะ
อ่า อ่า มันก็ดีทั้งคู่ฮะ
คือ
ดีทั้งคู่
ClassicCar Caravan ถนัด black tank กับ grey tank
ครับ
แล้วมันก็ดีตอบโจทย์เราด้วยมัน เราก็ขี้เกียจด้วยมันก็เลยง่าย
เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันหน่อย ไปดูข้างหลังกันหน่อย
นี่ครับก็มาใส่ตัวลาก
นี่ อ่า นี่ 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 มีคำถามว่า เอ้า แล้วใส่กล่องอย่างนี้ แล้วมันจะใส่จักรยานยังไง มันจะใส่ลากรถลากเรือยังไง นี่คือคำตอบ นะฮะ
จะเนี่ยใส่เนี่ย
คำตอบคือว่าเรามาใส่ตัวนี้
ใช่
นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็ถอดออกได้นะแล้วก็จะเกาะอะไรก็เอามาเกาะจากบอลตรงนี้ต่อไปอีก
ลากเจ็ตสกีลากอะไรได้เหมือนเดิม
อ่าลากเจ็ตใส่แหลกจักรยานของทูเล่ก็ได้นะ
ใช่
นะตัวนี้ มีชื่อด้วยมีชื่อด้วย
สายทาน
นี่เห็นว่านั่งคุยกับรถก็เอานะพี่ใช่ไหม
<laughs> ก็เรียกมันไว้อะกลัวมันดื้อ
เออมันดื้อนะ
กลัวมันดื้อ
สายพานอย่าพังนะลูก
<laughs> ก็พาไปทุกที่นะก็เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็
ครับ
คิดว่าจะขึ้นไป มีแผนว่าจะไป ขึ้นไปทางเชียงราย
อ๋อไปเชียงราย
ขึ้นไปเชียงรายแล้วก็เดือนหน้าว่าจะไปเชียงคาน
อ๋อ
ที่แผนเอาไว้ก็เริ่มไปไกลแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูโอเค
มีใครใครถ้าเกิดว่าติดตามพี่เฟียสติดตามที่ช่องทางไหนได้บ้างพี่
ก็ใน YouTube ครับใน YouTube ก็
Facebook YouTube อ่า YouTube ชื่ออะไรพี่
เฟียส ซี หนึ่ง
อ่า
ชีวิตติด adventure
อ่าลองเข้าไปติดตามนะครับพี่เฟียสนี่ เป็นอะไรที่เวลาพี่เฟียสจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยคือถ้าเพื่อนพี่เฟียสมาตามพี่เฟียสมาทุกคนจะบอกว่าพี่เฟียสซื้อแล้วเนี่ย เอาตามเนี้ย
เมื่อวานก็มาอีกคนหนึ่ง
พี่เฟียสคิดแล้วใช่
มาซื้ออีกคนหนึ่ง
มากเลย
เราลงทุนกับมันแล้ว
อืม
มันไม่ใช่คันละสามแสนน่ะ
อืม
คันหนึ่งมันต้องสามล้านกว่าบาท
อืม
เราก็อยากเราไม่ได้อยากได้ รถที่มันเป็น ใคร ก็ไม่รู้ออกแบบมาให้เราแล้วเราไม่ถูกจริตเรา
อืม
เราอยากจะออกแบบ ในสไตล์ของเราเองเอาสะดวกของเรา
ครับ
ผมว่ามีที่เดียวในเมืองไทยเลยล่ะตอนนี้ก็คือ ClassicCar Caravan
ครับพี่
นะอาจจะ
ครับ
รอนิดนึง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้นานนะไม่ได้รอปีหนึ่งก็รอแค่สองสามเดือน
โอ้ตอนนี้ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วฮะน่าจะนาน
อ่าแล้วก็แต่ช่วงระหว่างนั้นอ่ะมันก็จะมีข้อดีคือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ดูช่วงระหว่างที่สั่งแล้วรอประกอบเราอาจจะคิดว่าเอ้ยตรงนี้เราต้องการเพิ่ม
อืม
เพิ่มอะไรไม่เอาอะไร
อืม
ก็สามารถแจ้งเขาได้ทันที
ครับ
ข้อดีมันตรงนี้แล้วพอรถมันสมบูรณ์ออกมาแล้วมาส่งมอบให้เราแล้ววันนั้นเป็นวันที่มีความสุขว่าเออมันตรงจริตเรา
อืม
ก็เหมือนคันนี้
ครับ
มันตรงจริตผมแล้ว
ว่ากันตาม
ทุกวันนี้ผมใช้ทุกวันแทบแทบจะทุกวันนะแทบจะทุกวันเวลาไปโรงงานไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้มันมันสะดวกอะเราเมื่อยเราก็มานั่งหลังรถ
อืม
มันรู้สึกว่า โอเคอะยกเว้นเข้าห้าง
อืม
เราก็เอาคันอื่นไปเอามินิไปเอาอะไรไปก็ได้
อืมอืม
ก็โอเคอะโดยรวมโอเค
มันก็ใช้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆรถบ้านที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วหาที่ตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับมาเลยยินดีต้อนรับนะครับ ClassicCar Audio
อ่า เออ ใช่ใช่
ครับคือเราก็มีเลนตั้งศูนย์สำหรับรถบ้านโดยเฉพาะ
เออ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยรถจะหนักจะยาวจะใหญ่ขึ้นได้หมด
เออ
ครับสำหรับทุกค่ายเนี่ยคือผมก็ไม่ได้รังเกียจนะว่าเอ้ยรถค่ายอื่นจะมาทำที่ผมไม่ได้ไม่ใช่นะยินดีต้อนรับทุกคนทุกค่าย
แล้วถ้าไม่โอเคผมก็บอกไม่โอเคตอนนี้มีอะไรไม่โอเคไหมก็ไม่มีนะ
พี่เฟียสรู้แล้วว่าการเปิดแอร์สิบเจ็ดองศาไข้แดด
โอ้กินจริงๆผมเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนเขาเรียกขี้ร้อนใช่ไหม
อ่าอ่า
ที่บ้านผมอ่ะ ที่ถามแฟนได้เลยผมนอน สามหมื่น บี ที ยู แล้วห่างกับผมประมาณเมตรกว่าๆ
อ่า
แล้วแฟนผมน่ะนอนไม่ได้เพราะว่ามันหนาว
อ่า
ผมมานอนนี่เนี่ยเปิด สิบเจ็ด องศา
อืม
สองครั้ง
อ่า
ผมไข้กินสองครั้งเลย
<laughs>
คือกินเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
อืม
พอตอนนี้มาปรับ ยี่สิบ องศา
อ่า
มันหนาวนะแต่มันโอเคขึ้น
อ่า อ่าก็ยังชั่ว
ใช่
แล้วใครบอกแอร์รถบ้านจะไม่เย็นจะสู้แอร์บ้านได้ไหมพี่เฟียสยืนยันหน่อยดิ
เย็นครับเย็นเย็น เย็นเย็นมากมากเลยอ่ะ
เย็นไข้กินเลยแหละ
ยิ่งหน้าร้อนมันช่วงก่อนนั้นนี่มันจะร้อนอ่ะ
อ่าอ่า
ผมรู้สึกว่าผมเห็นเขากางเต็นท์ในร้อนอ่ะแล้วผมอยู่ในรถเย็นๆอ่ะผมรู้สึกว่าดีใจอ่ะ
อ่า อ่าดีใจ
รู้สึกรู้สึกได้เปรียบไงไม่รู้
ได้เปรียบใช่ไหมแล้วขาโค้งขาค้ำเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยครับง่ายครับก็แค่กดอย่างเดียว
อืม
สี่ตัวสี่ล้อมันก็ลงแล้วก็ง่ายๆอะไรก็ก็ผมว่ามันสะดวกอ่ะ
อ่า อืม
ไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายกับขาค้ำ
ตรงหัวสไลด์
โอ้อันนี้ อันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะอันนี้ทุกครั้งที่ ที่ใช้รถผมว่าต้องมีเป็นสิบรอบ
ฮะต่อต่อต่อทริปอ่ะ
สิบต่อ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 ทริปหนึ่งเกินแน่นอนต้องเกิน
พี่มุดไปไหนนักหนามุดทำไมอ่ะ
อย่างถ้าช่วงเนี้ยฉี่บ่อย
อ่าอากาศเป็นเย็น
ขับรถไปเหมือนชั่วโมงนึงปวดฉี่แล้วปวดฉี่แล้ว
อ่า
ก็ลุกทันทีเลยง่ายๆลุกจอดข้างทาง
อ่า
ลุกไปฉี่
อ่า
ลงมาขับสะดวก work บอกได้เลยว่า work โหใช้ทุกครั้งแล้ว
อ่า ไม่ใช่ใช่ไหม
รู้สึกดีใจด้วยที่คุณเต้ดีไซน์แบบนี้แฟนผมก็ชอบเพราะว่าแฟนผมบางทีผมจะบอกว่าแบกกระทิงแดงในตู้เย็นหน่อย
ครับ อ่า
เขาก็ลุกสะดวกเลยผมก็ขับรถไปสบายๆไม่ต้องไปเบียดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ผมก็บอกแล้วมันรถมันตอบโจทย์มากนะ
อืมโอเควันนี้ขอบคุณพี่เฟียสมากนะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ